นี่จ้ะ ที่ไหนมีทะเลที่นั่นก็มีทราย <laughs> เราก็เดินตามทรายแบบนี้ละค่ะ เดินตามทรายเพื่อตามหา ชมแอมโอ้ยงามเทนมมือนี่ <laughs> บรรยากาศเป็นใจมากเลย วันนี้พวกเรามีบรรยากาศแบบนี้นี่คนเดินริมทะเลกันหลายคน หลังเลิกงานเขาก็จะมาเดิน กินลมชมบรรยากาศชมพระอาทิตย์ตกเวลา ช่วงตอนพลบค่ำ ป๊อด นี่จ้ะ ตอนที่เราเอาเรือมาเราก็จะเอาเรือมาตรงนี้แหละจ้ะ ผ่านตรงนี้มองวิวตรงนี้คนจะเยอะ หน้าร้อนอ่ะคนมาอาบแดดเต็มแถวนี้อู้บรรยากาศคืองามแท้จ้ะ นี่พุ่น มีผู้ชายคนหนึ่ง <laughs> คุณชายเขาก็นั่ง กินลมชม ท้องฟงท้องฟ้ากับทะเล ใครชอบทะเล ใครชอบวิวบรรยากาศแบบนี้ กะ คลิปสาวผู้ไทยเด้อสาวผู้ไทยผ้าเลาะผ้าปวงเนี่ยก็จะมีเรือพลาสติก ผูกไว้ตรงนี้ <laughs> เอาไว้ยามฉุกเฉินอู้ ท้องฟ้าก็จะมางามแต่ละมื้อนี้ พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย ค่อยสิให้เบิ่ง เรือชุมค่อยก็จอดไว้ตรงนู้นนะท่าเรือ อันนู้นทางไปเดนมาร์ก นู่นคือทะลุไปเดนมาร์กเลยค่ะเนี่ย ทะลุไปฝั่งเดนมาร์กคือทางนี้ ทะเลอ่าวไปนู่นก็เป็นเดนมาร์กแล้วก็ตะแดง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 มา ทางนี้ก็เป็นฝั่ง Ängelholms นะ ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งนิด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 มาอีกมุมหนึ่งติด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 นี่ ท่าเรือเมือง Ängelholms อยู่ตรงนู้น โรงแรมคริสตันเฮิร์ดอยู่ตรงนู้นนี่จ้ะติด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 มาอีก นี่เมืองท้องฟ้า ท้องฟ้าและ ต้นหญ้าช่วงนี้ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดทางที่เรามาจอดรถตรงนู้น ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแล้วก็เดินมาทางนี้ นี่จ้ะโอ้ นี่ละจ้า มือตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้วเด้อ <laughs> พ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ไปค่อยๆเดิน บึ๊บลงทราย ข่อยขึ้นหอดสมัยตอนข่อยยังน้อยเด้ข่อยไปเล่น ค่อยเนี่ยเป็นคนชอบน้ำชอบทะเล ชอบน้ำชอบทราย เพราะว่าตอนเล็กๆก็กระขุกอยู่แต่น้ำกับทราย หิมน้ำยังลำพยัง <laughs> ตอนนั้นสมัยตอนค่อยน้อยๆนะค่อยก็เลยเป็นคนชอบน้ำนะอยู่กับน้ำรู้สึกมีพลัง อยู่กับน้ำรู้สึกสดชื่น อยู่กับน้ำรู้สึกสดใส อยู่กับน้ำรู้สึก กำลังกายกำลังใจดีมาก นู่นคุณชาย <laughs> มากับคุณชายจ้ะวันนี้ นี่ อุ้ยนี่ ตรงนี้เขาก็เป็นที่ อ่าเขาจะแต่งมองที่ถ่ายรูปมองอะไรแบบเนี้ย เป็นจุดแลนด์มาร์คให้ได้ อ่าถ่ายรูปช่วงหน้าร้อนเนาะเขาก็จะมีประดับประดาดอกมงดอกไม้อู้กลางคืนน่าสิฟิน กลางคืนน่าจะสวยนะเนี่ยตรงเนี้ย มันจะมองเห็นไฟ มองเห็นไฟที่ที่ริมทะเลฝั่งนู้นแล้วก็เห็นแสงพระอาทิตย์ ประมาณนี้ ทะเลตอนนี้ก็คนไม่เยอะ เงียบสงบได้ยินแต่เสียงน้ำ ซัดสาด กับ คลื่นกับฝั่ง จะเป็นประมาณนี้แหละค่ะอันนี้คือทะเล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 หอย ก็มีแต่เปลือกหอย หอย ขึ้นมาก็มีแต่เปลือกหอยอู้แต่ตรงนี้ก็เปลือกหอยมีแต่หอยตัวใหญ่ๆนะคะเนี่ย ก็มีเป็ดเล่นน้ำโอ้ย เพราะว่าน้ำยังไม่เป็นน้ำแข็ง <laughs> มันยังมีเป็ดเล่นน้ำอยู่น้ำไม่มีไม่เป็นน้ำแข็งเขาจะพาม้ามาเดิน ตรงบริเวณนี้จะมีม้าเดิน ปาดมาเนี่ย พัดเอาอ่า พัดเอาอ่า อันสาหร่ายทะเล สาหร่ายทะเลต่างๆขึ้นมาบนบกนู่น ปาดเป็ดลอยตะลองตองลองตะลองตองตองอยู่นี่จ้าบรรยากาศมื้อนี้เนาะ ประมาณนี้ล่ะจ้า ให้ดูเนาะ ถ้าใครชอบวิวบรรยากาศเหมือนสาวผู้ไทยก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะผ้ารอผ้าปวง สดชื่นจ้า หมู่บ้านนี่ลมแห้งแห้ง สมพอลมพัดเอา พวก อ่า พวกสิ่งแบบนี้ขึ้นมาเมื่อคืนนี้ลมแห้งอีหลีจ้ะ เมื่อคืนนี้ลมแห้งแห้งลมคักลมแน่แมงกะพรุนก็เยอะ <laughs> ถ้าเป็นบรรยากาศจังซี่แมงกะพรุนก็หลายคัก หลายแน่นี่ พัดเอา เขาเรียกอะไรสาหร่ายทะเลตะไคร่น้ำอะไรขึ้นมาเต็มเลยเปลือกหอย ป๊าด เวลาค่อยลงมางมก็คือไม่เยอะเวลา มีแต่เปลือกแบบนี้ก็คือหลายแท้เนาะเปลือกหอย เวลาข่อยมางมคือบ่มี นี่จ้าหลายเปลือกมันนะ <laughs> เปลือกมันนะแต่ตัวมันไม่รู้ไปไหน หอยคาไม่ใช่หอยคางหอยแครงเนี่ย หอยอะไรหอยเล็บม้าบอก ไม่ได้เชี่ยวชาญทั้งเรื่องหอย นี่อันนี้เห็นไหมสิ่ง ที่มันพัดขึ้นมาจากทะเลเนี่ยเบิ่งเอาซุนเจ้า ว่าแม่นหน่อยๆเด้อนี่ สิ่งนี้ที่พัดขึ้นมาเขาก็ พัดขึ้นมา ทำความสะอาด ทำความสะอาดพื้นทะเลไปในตัวเนาะ มันเป็นธรรมชาติวัฏจักรของ อ่าธรรมชาติเขาก็จะทำความสะอาดพื้นน้ำของเขาไปในตัวแบบนี้ นี่จ้ะเขาจะพัดขึ้นฝั่ง มันก็ทำความสะอาดน้ำไปในตัวจริงๆนั่นแหละค่ะ อืมประมาณนี้ โอ้เริ่มเย็นคืองามแท้เนาะ คือสวยแท้เนาะคืองามแท้เนาะคือสวยแท้เนาะนี่จ้ะ วิถีชีวิตของคนที่นี่ทางตอนใต้ของสวีเดนก็จะประมาณนี้ละจ้า จะพากันเดิน ส่วนมากจะสูดอากาศบริสุทธิ์ อากาศธรรมชาติ จะอยู่กับอากาศบริสุทธิ์ อากาศธรรมชาติ นี่แหละจ้า มันทำให้มันได้ฟอกของลมหายใจได้ดี มันทำให้อายุมั่นขวัญยืนนะจ้า โอเค